มันนี่ ไก่
เราไม่ได้ไปเซ็นทรัลอีสต์วิวลูกวันนี้เราไปเซ็นทรัลบางนาเดี๋ยวทีว่าแผนที่ให้ก่อน
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนลูก
อยู่ที่บ้านหนู
ตอนนี้อยู่ที่บ้านหนูอยู่เหรอ แล้วเราจะเดินทางไปไหนครับ
อยู่ทำไมตอนนอน
เราไม่ได้ไปอีอะไรนะ อีเกียไม่ได้ไปใช่ไหมลูกไปเซ็นทรัลบางนา เพราะว่าเราจะไปทำอะไรเดี๋ยวบอกทุกคนสิ
อันนั้นเลย
ได้หนูบอกสิว่าหนูจะไปทำอะไร
หนูบอกก่อนว่าหนูไปทำอะไรที่เซ็นทรัลลูก
ที่จะไปแข่งจักรยานครับใช่ไหมครับ
จะเป็นอย่างนี้นะปี ปี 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 แล้วทีก็วิ่งออกไปเลยใช่ไหม
พอเห็นไฟเขียวอาทิรีบพุ่งเลยนะ แล้วครั้งนี้บอกได้เลยว่าอาทิเก่งกว่าเดิมเยอะมากใช่ไหมแม่
เก่งกว่าเดิมเยอะถ่ายเร็วขึ้น
คือครั้งนี้ไม่ได้หวังเข้ารอบนะครับ ครั้งนี้เราหวังโพเดียมนะครับหนึ่งในสามต้องมีนะฮะวันนี้หนึ่งในสามหนึ่งในสามไหวไหมที่ทำได้ไหมครับหนึ่งในสาม ไม่ได้ ลองดูลองดูก่อนไม่ลองไม่รู้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ได้ครั้งหน้าก็เอาใหม่ เป็นรายการแข่งอันเดิมใช่ไหม
เดิมเลยแค่เปลี่ยนสถานที่จัดงานเท่านั้นเอง
กันมาเหมือนเดิม
กันมาเหมือนเดิมแต่แข่งกันคนละรอบเหมือนเดิมโชคดีนะที่แข่งกันคนละรอบอะถ้าแข่งกันรอบเดียวกันนะก็คงคุยตั้งแต่จุดสตาร์ทแล้วก็คุยกันตลอดทางจนถึงเส้นชัย
ใช่ไหม ชิลอะสายชิลทั้งคู่เลยอะโอเคเดี๋ยวเจอกันที่สนามครับ
จ้า
ถ่ายรูปไปเฉยได้ทีถ่ายรูปถ่ายรูป
อ่ะเดี๋ยวให้คนนี้เขาถ่ายก่อน
เดี๋ยวถ่ายรูปกันที่หนึ่งถ่ายรูปที่หนึ่ง
ก็ไม่เอายังไม่เสร็จยังแข่งไม่เสร็จใช่ไหมใช่ยังแข่งไม่เสร็จ ยังไม่ได้แข่ง
นี่คือตรวจเช็คสภาพรถเหรอว่าสมบูรณ์ไหมหรือว่าปลอมไหม
ว่าสมบูรณ์ไหม
อ๋อเช็คสมบูรณ์หรือเช็คปลอมครับ
คราวนี้ใช้ของแท้แล้วใช่ไหมครับ
ใช้ใช้ตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วครับ
โอเคครับไม่น่ามี
ไปทีเข้าไปเลยเข้าไปได้ลูก ไปไปไป รอดไหมเนี่ย ลงทุกแมตช์ลงทุกแมตช์
ครับผม
หมดแล้วพี่มงพี่มากเลยไม่มีแล้ว
ไม่มีครับเป็นลูกสองนะครับ
โอ้น่ารักมากเลย
นี่มาไปไหนแล้วไม่รู้ไปวอร์มอยู่ครับเชอร์เยอะเยอะเยอะทราบพร้อมไหมครับพร้อมมีคนหนึ่งไหมครับ
ไม่เอาแล้วครับ
ไม่ครับ
โมเผือกอาร์ตไม่มีใครเอาแล้วครับ
โอ้ยอาร์ต
เหนื่อยครับเหนื่อยไม่ไหวครับ
เราหากิจกรรมทำไงจะได้แบบเพลินๆไงดูตาคุณอาร์ตแบบ
ครับ ซ้อมซ้อมมีรอบซ้อมฮะซ้อม ที่อยู่นี่กันอยู่นี่ โอ้ยกันเล็กใหญ่กันเล็กใหญ่ การจะแซงแล้วทีการจะแซงแล้วที ทีเร็วการแซงแล้วทีเร็ว โอ้โหนี่ไม่แซงด้วยก็ไปก็ไปคูขาตาม เอ้ยไปแล้วกัน เรากันจะแซงแล้วทีแล้วทีแล้ว เฮ้ยแซงแล้ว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 ทีเร็ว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  เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาทีเอาคืน
มันนี่
เฮ้ยบีบอยเหรอบีบอย คือครั้งนี้ไม่ได้หวังเข้ารอบนะครับครั้งนี้เราหวังโพเดียมนะครับ ที่ไปไหนวะนะ อาทีไม่ออกวันนี้ไม่ออกตัวเลยครับ ไม่เอาใช่ไหม
มันตื่นเต้นเราร้องไห้
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ไม่เอาก็ไม่เอาไม่เป็นไร
มันนี่
โอ้ยคอเคล็ดมากเลยอ่ะ
แม่ก็คอเคสลูกก็ไม่ชอบเล่นเสียงดังปวดหูเสียงดัง
ปวดหู
นี่ไงเป็นโปโลโลแทนแล้วจีรอด้วยโหไม่รอป้าเลย
อันนี้ของหนู
อ่าจีได้น้ำโปโลโลแล้วเหรอเรียบร้อยนั่งกินก่อนเหรอครับได้สิเดี๋ยวบอกแม่นั่งพักก่อนบอกสิอยากนั่งพักก่อนนั่งกินน้ำโปโลโลกันก่อนวันนี้ทำไมหนูถึงไม่แข่งจักรยานลูก
อ๋อ ข้างบนนี้ข้างบนนี้เป็น
เสียงมันดังใช่ไหมครับเสียงมันดังไปใช่ไหมลูก ไม่คุยด้วยเลยอันนี้ไม่สบอารมณ์ไม่เป็นไรครับปีหน้าเอาใหม่โอเค
น้ำโปโยโย่
อ่าไม่คุยกับพ่อเลย
น้ำโปโยโย่ไม่มีแล้ว
มี
จักรยานกับตีกอล์ฟเอาอะไรลูก
นี่นี่นี่มันต้องใช้หยอดทำไม
นี่อืม
ที่ได้ยินเสียงป้าป๊าไหมลูก
จ้า และอันนี้ไม่ต้อง แค่นี้ไปจ้า
ไปลูก ไปปาก ปาก เออ ออกไหมลูก
อันนี้เปิดไม่ได้
มันนี่
อาทิหม่าม้ามีดวงจะถูกรางวัลที่หนึ่งไหมลูกมีไหม
อืม
จริงเหรออุ้ยถ้าหม่าม้าถูกรางวัลที่หนึ่งอาทิอยากได้อะไรหม่าม้าจะทำให้หนูเลยนะโอเคไหมหม่าม้าทำบ้านแล้วข้างในเป็นเหล่าซูเปอร์วิงเลยเอาไหม
หนูอยากให้มันมีอยากกับแต่มีการ หนู
ได
ให้มัน้มีกับแต่มีการเป็นเพื่อนกับพวกนี้ด้วย
หนูอยาก ได้หนูอยากเอาอะไรหม่าม้าทำให้หมดเลยแล้วหม่าม้าจะถูกใช่ไหมรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
หนูอยากให้แม่จ่ายกันได้ให้เป็นดับเบิลวิงเลย
ตอบก่อนแล้วหม่าม้าจะถูกไหมรางวัลที่หนึ่งอ่ะ
ตาถูก
จะถูกใช่ไหมได้เงินเยอะไหมลูกรางวัลที่หนึ่งได้เงินเยอะ
ไม่ได้ไทย ดับเบิลอย่างนี้เลย
หม่าม้าถามว่าแล้วหม่าม้าถูกรางวัลที่หนึ่งหม่าม้าได้เงินเยอะไหมลูก
ไม่เยอะ
เยอะเท่าไหร่ลูก
โยชอบหนูย
โอ้ยแล้วหม่าม้าต้องแบ่งให้ป๊าป๊าไหม
พ่อแม่ให้บอกว่า
โอ้แล้วหม่าม้าต้องแบ่งให้อาทิด้วยไหม
ให้ฉีด้วย
โอเค อ่ะเชิญกันจริงถูกจริงนะ โอเค
โอ้ย
ใช่หมาว่ายน้ำมาไกลมากเลย
นี่เป็นภาพนี่ป้าหมึกมาช่วยทำไม
ใช่ครับ
ป้าหมึกทำไมต้องมาช่วยอ่ะ
มาช่วยเพราะว่าอะไรมันจะเรือจะไปชนอะไรลูก
เธอหนี
อันนั้นเขาเรียกว่า
หิน
เออ
หินยักษ์
ใช่
นี่ว่าทำไมมันต้องเกาะอ่ะ
ก็เกาะแล้วก็ดึงออกมาเลยลูกให้มันไปไปอีกทิศทางหนึ่งเลยไงมาช่วยไงเขามาช่วย
อีอีเขามาช่วยทำไม
ใช่ครับ
เขามาช่วยทำไมอ่ะ
อ้าวก็ไม่ให้มันชนหินไง
ให้มันให้มันช่วย
ใช่ครับ
หินยักษ์เขาจะพาไปที่เดิม
ใช่จบยังจบแล้วเย้เก่งมาก อ้าวตีมือหน่อยไฟหน่อยที นี่ครับ นั่งพี่หมีกันนะครับเออ
ช้าง
อ๋อพี่ช้างใช่ลูกขอโทษครับ
เป็นของหนังไม้
ชนต้นไม้ระวังระวัง
ป๊าป๊าไอเสียป๊าป๊าก็มาถือไออันใหม่เลย
ครับ แอร์ที่ไหนเสีย
ไอที่บ้านเราเสียป๊าป๊าก็มาถือไอบ้านใหม่
บ้าเหรอบ้านเรายังไม่เสียที่เขาขายเฉยๆลูกเขาขายไว้เฉย
ไม่ยังไม่เสียเลย
ใช่แอร์ยังไม่เสีย What you
อา
<laughs>
อาพาโดวาโซฟา ไม่นาย
in the